สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox นะครับผม <laughs> เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับที่เราอยู่กับ Roblox กันรัวๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับที่เราอยู่กันนี่คือ War Simulator นะครับคุณผู้ชม เสียงเพลงแม่งอย่างลั่น <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ War Simulator Legend เฮ้ยมันลงหมูพมอก เฮ้ยการหมดทหารแทนอะไรวะเนี่ยเอ่อ buy และอัปเกรดครับอ๋อมันเล่นกับคนอื่นได้ด้วยเหรอเฮ้ยผมคิดว่ามันเป็นเกมเล่นคนเดียว Story อัปเกรดนะครับมีเอ่อคานะครับรู้สึกว่าจะเป็นคาปะ น่าจะเป็นเหมือนพวกคาเก้าแปดนะครับแล้วก็ อ่าก็คือเป็นเป็นปืนยุคเก่าอ่ะผมผมไม่ค่อยรู้จักนะครับโอเคช่างมันนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือปืนพกนะครับมันให้อะไรเรามาบ้างวะ อ่าให้ให้ nade มานะครับหนึ่งลูกแล้วก็ มีดวะแล้วก็ปืนพกโอเค โอเคเอ้ย อุ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ <laughs> หรือว่ามันเป็นเวลแรกๆวะโอเคนี่คือข้างล่างเขาจะมีข้อความสอนเรานะครับ ลองมีดไปฟันมันดิ เฉาะเฉาะเฉาะมึงมึงมึงก็มาดิวะเอ้ยเป็นเกมที่ใช้ได้อยู่นะโอเคกดชิปโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครวะ เอ้ยอย่าพึ่ง โอเคตายตอนนี้เงินเรามีร้อยห้าสิบแปดเว้ยแล้วผมรู้สึกว่า โอเคปืนพกมันยิงระยะไกลไม่ได้ <laughs> มาเรามาช่วยแล้วนาย โอเคปืนคือแบบปืนมีแค่เจ็ดนัด เน้นเน้นยิงหัวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินเร็วมากโอเคตอนนี้เงินมีอยู่สองร้อยยี่สิบสาม โดนไปหนึ่งนัดเออลาดเพื่อนเลยวะ อ๋อมันน่าจะคิดราคาเงินเท่ากับตาม damage ที่เราทำนะครับกระสุนหมดกระสุนหมดมามาเออตอนนี้เงินมีสองเจ็ดแปดไม่รู้ว่าปืนแต่ละกระบอกมันราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> เอ้ยเจอ melee ยา melee ก็สู้ melee เออตายไหม โอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปดูราคาปืนแป๊บนึงนะเออปืนอันนี้ราคาโอ้โหหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยเหรออ๋อไม่ใช่ห้าร้อยบาท โอเค โอเคโอเคใกล้ได้ละคุณผู้ชม เราเก็บแค่หน่อยเดียวเก็บแค่หน่อยเดียว
เออ
อ๋อถ้าเกิดได้นะครับมันจะมีขึ้นมาข้างเลยว่าเราสามารถซื้อปืนนี้ได้แล้ว ได้เลยเพื่อน เราจะเอา snipe นี่แหละไปเป่ามันรู้สึกว่ามันมันจะเป็นไรเฟิลหรือเปล่าวะมันน่าจะไม่ใช่ snipe snipe จ๋าๆป่ะ มาลองดูว่ามันเอ่อซูมได้ไหม ซูมไม่ได้นะครับคลิกขวาซูมไม่ได้ โอเคเพราะงั้นเราก็ต้องไปยิงใกล้ๆเหมือนเดิม <laughs> คือมีเลือดให้ซื้อหรือเปล่าวะโอเคแรงปะเฮ้ยแรงอยู่นะ น่าจะสามนัดตายนะครับ โอเคสามนัดตายเว้ยปืนนี้คือตอนนี้สิ่งที่ผมอยากทำมากเลยคือเอาระเบิดไปยัดใส่มันเว้ย โอเคโยนไป อ่า เออนั่นแหละนั่นแหละมากองรวมกันกองรวมกันสักตัวสักตัวเออสวยอุ้ย ยังแรงโอเคตอนนี้มันกำลังสับสนมันกำลังไม่รู้ว่าจะวิ่งไปฟันใครดี ตายไปหนุ่มคือปืนกระบอกต่อไปมันน่าจะราคาพันหนึ่งเปล่าวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระสุนหมด มันก็ว่ามึงก็มามึงก็มาดิวะแป๊บนึงนะคือใจมันร้อนว่ะใจมันเล่าร้อนเหลือเกินขอขอไปดูปืนอีกกระบอกนึงก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่ โอเคกระบอกนี้ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็หนึ่งพันนะครับโอเค แป๊บนึงนึงเก็บเงินอีกประมาณเอ่อสองร้อย สองร้อยเกือบสามร้อยอ่ะ คือผมรู้แล้วว่าเกมนี้นะครับมันจะมันที่สุดเลยคือเราระเบิดไปยัดไว้คุณผู้ชมเฟี้ยงไปแล้วเอออยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็เดินมา เดินมาโอ้โหไม่เดิน แป๊บนึงนะเราต้องเข้าไปใกล้ๆตรงฐานมันอุ้ยอุ้ยเยอะเกินไม่ พอไปใกล้ๆคือมันมีพวกคนติดปืนเออคนติดปืนเต็มเลยไม่ อย่า เออกูตายแน่กูตายแน่กระสุนกระสุนเลยนะเดี๋ยวโอเค ถือถือมีดวิ่งเออถือมีดวิ่งอย่าเข้ามาด้วย อย่าเข้ามาด้วยชักลูกเร็วเร็วเออเออ เอามันเออ เออโอ้โหตามตามกันมาตามกันมาเยอะจัดๆตามมาครับมึงเอาวันนี้ไป นี่มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมว่ากูโยนอะไรเออ เรียบร้อยหงายไปตอนนี้เราปลดล็อกปืนใหม่แล้วอุ้ยเราเราลากมาฆ่าได้เรื่อยๆแบบ เมื่อกี้มันขึ้นเตือนนะว่าเราสามารถซื้อเกราะได้แล้วเว้ย คือเกราะมันราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าคือเกราะที่เราใส่อยู่นะครับแล้วเกราะนี้คือเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่คือถ้าเราซื้อเกราะคือเราจะซื้อปืนไม่ได้เลยนะครับเพราะงั้นคือยังไงผมก็ซื้อปืน <laughs> เกมยิงจะไม่ซื้อเกราะอะไรวะก็ยังซูมไม่ได้ล่ะ โอ้โหคือน่าจะซูมไม่ได้ทุกปืนเลยนะครับสำหรับปืนเกมนี้ เอ้ยเลือดลดมากมั้ยเนี่ย อ๋อมันเป็นปืนกล <laughs> กูกูมายิงทีละนัดทำไมวะเนี่ยว่าแล้วว่าทำไมมันแบบเข้าอย่างน้อย โอเคเป็นปืนกล <laughs> โอ้ เขินเลย นี่ปืนกลมันคือปืนกลมันคือปืนกลยังไงล่ะเพื่อน กระโดดกระโดดยัดหน้า ยัดหน้าตายตายไป ตายไป ตายเรียบร้อยโอเคอย่างมันเนี่ยพอได้ปืนกลมาแล้วเออมันมันมันค่อยจะลงใจหน่อย <laughs> มันค่อยมาหน่อยมานี่มันก็มานี่แตกแตก กระสุนหมดกระสุนกระสุนหมดกูเอามีดเฉาะหน้า ตอนนี้เงินเรามีทั้งหมดอ่าหกร้อยสามสิบเก้านะครับเดี๋ยวเก็บไปได้เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้โหโคตรหน้า โคตรหน้าโยนระเบิดเลย เก็บไปได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับคุณผู้ชมเราก็จะสามารถไปซื้อเออไปซื้อเกราะได้ ขอไปอัปเกรดชุดเกราะแป๊บนึงนะครับดูว่าความถึกมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนแต่คือความถึกมันจะเพิ่มขนาดไหนก็คือผมก็มองไม่เห็นเลือดตัวเองอยู่ดี โอเคเรากลายเป็นชุดที่อ่า ค่อนข้างเท่กว่าเดิมนะครับนะ <laughs> เท่เหรอวะโอเคเท่แหละไหนๆก็เสียเงินซื้อไปแล้วไง แล้วปืนต่อไปนะครับที่เราจะเก็บเงินซื้อกันก็คือปืนราคา หนึ่งพัน เหรียญเว้ย โอเคจะมาลองดูว่ากระบอก หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยมันจะขนาดไหนกันวะ ขนาดเจ็ดร้อยห้าสิบคือยังเล่นมันขนาดเนี้ย เฮ้ยเพื่อนมัน โอ้โหกูว่าแล้วทำไมมอนไม่เกิดคือเพื่อนมันไปทำลายรถถังเรียบร้อยแล้วก็ไปดักจุดเกิดเลยเหรอ เฮ้ยไปดักจุดเกิดเลยวะ มาดิมาดิมาดิเออไอหมอนี่โอ้โหหมอนี่ได้เงินอย่างเยอะ ตัวร้อยกว่านะครับขนาดมีเพื่อนแจมนะโอเคคือคือคือมึงเข้ากันมาขนาดนี้เลยเหรอวะ มองแล้วมองแล้วยิงยันเกิดเออเขาเรียกยิงยันจุดเกิดไม่ต้องเกิดกันวะ อุ้ยมันเข้าไปข้างในได้ด้วยเหรอ โอ้ข้างในโอ้โหข้างในแม่งระดับคอมมานโดโอ้ยหน่วยสวัสดตกใจหมดตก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 ใจหมด เฮ้อกูแตก ตอนนี้เราสามารถเก็บเงินได้ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคปืนที่เราจะซื้อก็คือเออ คืออยากได้ snipe นี้มาใช้มากเลยผมว่ามันน่าจะซูมได้นะเพราะว่ามันมีกล้องติดอยู่เว้ยแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้โห machine gun <laughs> What the fuck machine gun เฮ้ยหรือว่าผมผมเก็บซื้อ machine gun เลยดีวะข้ามลูกซองกับข้าม snipe ไปเลยอะเพราะคือแบบเงินมันเก็บแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วอะ
เออ
คือกูเล่นมาจนกูจะจบคลิปอยู่แล้ว <laughs> เพิ่งมองไปเห็นว่ามัน มันมี mission คือทำแล้วคือได้เงินด้วยไงคือฆ่า trooper แค่แบบเจ็ดคนน่ะ ได้เงินสามร้อยห้าสิบ <laughs> แล้วคือผมก็ทนเก็บแต้มแบบไม่มี quest เนี่ยนะโอ้โหแบบอ๋อโคตรท้อโอเคต่อไปนะครับปืนที่เราจะใช้ก็คือนี่เลย machine gun เนี่ยเอา อ๋อ คือปืนมันต้อง มันต้องไปทีละกระบอกอ๋อเข้าใจแล้วโอเคมางั้นสำหรับคลิปวันนี้เรามาจบกันที่ sniper ดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดให้ผมเก็บใหม่มันคงนานน่าดูเลยนะใช่แล้วครับคุณผู้ชมปืนนี้มันเป็นปืนที่มีลำกล้องแต่ว่ามันก็ยังซูมไม่ได้เหมือนเดิมนะโอ้โหหวังอะไรลมๆแรงๆชิบหายกู <laughs> หวังว่ามันจะซูมได้แล้ว แล้วคือยิงทีนึง ตายเหรอวะ โอเคไม่รู้นะครับว่าเป็น damage ใคร damage เพื่อนหรือ damage ผมไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้รู้สึกว่าปืนปืนกลมันจะเล่นมันกว่าเยอะเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมพวกมึงเลือดลดกันน้อยจังเลยอะ โอเคสับสับกระสุนใส่ใส่กระสุนยิงอ่าอู้นัดเดียวตาย อ๋อนัดเดียวตายนะครับถ้าเกิดยิงโดนหัวใช่ป่ะเมื่อกี้ผมยิงโดนหัวใช่ไหม เออใช่ด้วยเอาว่า snipe ยิงโดนหัวนัดเดียวตายนะครับโอเคก็เหมือนเกมอื่นๆนะนะ คือ quest มันให้จัดการ trooper ธรรมดาอีกสองคนเว้ยคุณผู้ชม trooper ธรรม trooper ธรรมดาโอเคนี่นี่อีกอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ลั่นเอ้ยอย่าขวางดิเอ้ยกูจะลั่นเข้าหัวเพื่อนมึงเออ เออสวย เรียบร้อย quest เสร็จนะครับบวกเงินมาอีกสามร้อยหน่อ โอเคสำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะคุณผู้ชมเพราะว่า เพราะว่ามันก็คือไปต่อได้เรื่อยอ่ะเป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้เพลินมากเกมหนึ่งเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะ ก็ บ๊ายบายครับผม